มันโตแซนบ่เจ้า
อันนี้ sand บ่
เบิ่งแหน่พี่น้องเห็ดระโงกอเมริกาดอกใหญ่ใหญ่พู้น
โอเคเนาะ
เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง เบิ่งไข่มันเบิ่งนั่นพู้น
Yeah, I know. It, right here is not sand.
ใหญ่กว่ากระป๋องเบียร์อีกพี่น้องเอ้ย
Don't say anything. But they know, they know.
พู้นน่ะ สามหน่วยนี่พอดีแกงอิ่มพี่น้องนี่
This sand, right?
สามหน่วยนี่แกงอิ่ม
No?
เอาตัวข้างหน้าตัวเลย
อืม
Oh, this is not sand.
นี่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
แต่สะออนเนาะพี่น้องเนาะ
Right. Right here is not sand, I know. I can
อยู่เมืองลาวเฮาดอกน้อยๆน้อยๆพี่
แซน
น้องดอกดอกละค่ำ
Yeah, I can tell. Not sand.
มัดอยู่นี่ป๊าดที่
โอ้ย no sand นะ sand มันอยู่แถวนี้
โธ่มันที่กาดมันพู้น
นะเอามาคืน
This is not sand.
กาด มันใหญ่บ่ใหญ่พู้น
I can tell. I can tell. The sand is different.
นี่ sand
ดอกบานมัน
แป้นแต่มันสี่บล็อกห้าบล็อกพุ่น
นั่นแม่นนะหันมันแถวเดียว
มันเอาไปเอามาเอามาคืนมันอยากยุกหลายเทื่อมันเอามาคืน
นี่นี่นี่
จะได้เสื้อนะ
ตาสะออนดอก
อืม
แซนสอง
นะ
Right here, sand. Right here.
สามสี่ ดอกนี่ก็แกงอิ่ม
Go get that box, come back. Go get the box you bring over there, come back.
ได้เป็น หม้อ สะออนแต่ไข่มันนี่พี่น้องเอ้ยไข่มันนี่เพิ่นน่ะไข่มันนี่
แล้วตัวนี้มันนี่
That's why no more next time, no more drink beer.
หน่วยบักใหญ่บักใหญ่
Three hours before we don't go the mushroom.
นี่ตัวนี้นี่
สามสามหน่วยนี่สามหน่วยแกงอิ่มเด้อแต่สะออนพี่น้องเอ้ย
บล็อกสิบแปดสิบเจ็ดบล็อกเหรอ
วิธี
You have them on that side over there.
วิธีอันนั้นพี่น้องที่เราจะไป ล้าง
It's okay. Go this one. Okay, go over there.
หน่วยบักใหญ่บักใหญ่สามสี่หน่วย
ลองเพื่อ
กินสองคนก็อิ่มแหละ
เขาใส่สองเจ็ดไม่สิได้
Hold on, hold on.
สิเอาไปล้างแกง
หนึ่งสองสาม
Maybe
I know it's
สิบ
this size,
ก็
because the one very happy, so they like
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
It cannot fit.
If when to eat,
I tell you, it keep it, it cannot fit.
put it there, put there.
หน่วยตัวมันเป็นไข่
And then
ใหญ่กว่าไข่เป็ดบ้านเราอีกพี่น้องเอ้ย
I don't know what to do with it.
you see, you can put one here. Looking the one to have it here.
One side.
Um, that one I don't know how to make it up leave it.
เอาไปล้างบัดนี้
Get something เอาวูแซงนะจ๊ะมันเสมอกันข้างใน
ทางในค่ะ
ตัดสวัสดีเป็นเขาไปเส้นออกบอกได้หลายเป็นเขาค่าสองค่าสองที่ของบอก
บ่มีผักติ๋วแบบบ้านเราเนาะพี่น้อง โอ้ย แกงส้ม ใส่ส้มพอดี เอ้าอยู่นี่ แกงใส่ส้มพอดี บางคนก็บ่มักใส่ แกงธรรมดาก็ได้ ใส่ใบยะนาง อืมแต่สะออน หน่วยเพิ่นพู้น
Yeah.
แท้ใหญ่ว่า
No, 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 no. Right, yeah, right there. Look around.
ก้านก็บักใหญ่บักใหญ่ เขาเจ้ามาขายเห็ดมาสตากีนี่พี่น้องก็ซื้อนำเขา เขาเจ้ามาก็ได้ผู้ละบ่หลายดอกผู้ละตาผู้ละสามพาวสองพาว อืมแต่แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มันบ่สูง You see fifty one
ตอนนี้มีนอนตอนนี้
There's a take two box here.
ได้บ่
เอามาผมก่อนมาเทื่อบักฮานโทรมาเพราะแล้วกี้เพราะ taking out number one. Maybe you say, oh, I need one hundred pounds, that's help. จนมันพ่อก่อนจ้า
It was uh, sand.
สะออน
มันเป็น
แกงแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเริ่มมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดระโงกเด้อ
Is that guy we
เห็ดระโงกอเมริกาพุ่น
Ah.
สามสี่ดอก
I don't know. You wanna
แกงอิ่มพี่น้องเอ้ย
You wanna bring one there and right here.